ครับก็สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มีตัว โซ่เลื่อยยนต์นะครับเป็นโซ่เลื่อยยนต์ยี่ห้อ Super ของทางร้านเรานะครับ ของร้านเราก็จะมีเป็นตัว ขนาด 3/8 ก็คือจะเป็นตัวโซ่ที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ตัว 3/8P ครับก็คือเป็นโซ่ตัวโซ่ที่มีเป็นตัวขนาดเล็กนะครับโดยเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ อันนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวโซ่ขนาด 3/8P นะครับ แล้วเดี๋ยวอีกตัวนะครับ อันนี้ก็คือตัว 3/8 นะครับก็คือตัว 3/8 เนี่ยจะมีขนาด ตัวขนาดโซ่นะครับที่มีขนาดที่ ใหญ่กว่าตัว 3/8 3/8P นะครับอันนี้ฝั่งนี้จะเป็น 3/8P นะครับตัวนี้จะเป็น 3/8 สำหรับ การเลือกใช้งานนะครับก็คือตัว 3/8P เนี่ยจะเหมาะกับการใช้งาน ในการตัดพวกไม้เนื้ออ่อน ต้นไม้ที่มีขนาดต้นลำต้นที่เล็กครับก็คือไม่ใช่ไม้แข็ง เวลาเราตัดนะครับมันจะกินเนื้อไม้เร็วข้อดีก็คือมันจะมีราคาที่ถูกนะครับไม่กินกำลังเครื่องยนต์แล้วก็ประหยัดน้ำมัน แล้วก็การตัดไม้นะครับก็จะไม่ค่อยกระชากนะครับตัว 3/8P ส่วนอีกตัวนะครับก็คือตัว 3/8 นะครับตัวนี้จะมีขนาดที่หนากว่าตัว 3/8P นะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเหมาะกับการตัดไม้เนื้อแข็งแล้วก็ไม้ขนาดใหญ่ เพราะว่ามันจะมีใบ ที่ใหญ่ครับแล้วก็มีความคมมากกว่า แล้วก็จะมี ตรงในส่วนของฟันนะครับก็จะมีความห่างมากกว่า 3/8P ก็จะทำให้การตัดไม้ได้มีความรุนแรงมากกว่าแล้วก็ตัด ได้ดีกว่าตัว 3/8P นะครับเพราะว่าจะมี ตัวโซ่ที่แข็งแรงกว่านะครับ ส่วนสำหรับขนาดของทางร้านเราที่มีวางจำหน่ายนะครับ ตัว 3/8P นะครับก็จะมีตั้งแต่ขนาด 11.5 นิ้ว ไปจนถึง 22 นิ้วนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เป็นตัว 21 ฟันไปจนถึง 38 ฟันนะครับตัว 3/8P ส่วนสำหรับตัว 3/8 นะครับก็จะมีขนาด ตั้งแต่ 25 นิ้วนะครับไปจนถึง 36 นิ้วนะครับแล้วก็มีจำนวนฟันตั้งแต่ 42 ฟันไปจนถึง 52 ฟันตามขนาดจำนวนความยาวครับแล้วก็ ขนาดของตัวโซ่นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ